งานแถลงข่าวเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังคงเป็นภาพที่ติดตาแฟนบอลทั่วโลกครับ ณ วันนั้นลิโอเนล Messi น้ำตาคลอเบ้าตัวสั่นเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก ออกมาประกาศสิ่งที่แฟนบอลแทบจะไม่เชื่อสายตานั่นคือการประกาศยุติเส้นทาง ยี่สิบเอ็ด ปีของเขากับบาร์เซโลนา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของนักเตะที่ย้ายทีมครับ แต่มันคือการสิ้นสุดของหนึ่งในคู่หูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เป็นเหมือนการเลิกผัวเมียที่ไม่มีใครต้องการ แต่ทุกฝ่ายถูกบีบให้ต้องยอมรับ เพราะว่าปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุม วันนั้น Messi พูดพร้อมกับน้ำตาไหลอาบแก้มว่าผมทำทุกอย่างที่เป็นไปได้แล้วแต่สโมสรทำไม่ได้เพราะลาลิกา วันนั้นเป็นวันที่แฟนบอลบาร์เซโลนาเข้าใจชัดเจนครับว่าแม้แต่นักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมก็ไม่สามารถเอาชนะกฎทางการเงินได้ เพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเข้าขั้นหายนะครับสโมสรมีหนี้สะสมมากกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านยูโรนะครับผมซึ่งเป็นตัวเลขที่เสี่ยงต่อการล้มละลาย Messi เองครับก็ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นการเสียสละครั้งใหญ่ของนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก แต่แม้กระทั่งตัวเลขใหม่นี้ครับมันก็ยังเกินเพดานค่าเหนื่อยของลาลิก้าอยู่ดี ค่าใช้จ่ายด้านค่าเหนื่อยของบาร์เซโลนาวันนั้นครับคิดเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เมื่อมี Messi อยู่ในทีมและ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแม้ไม่มีเขาทั้งสองตัวเลขที่ผมพูดไปมันยังคงเกินระดับที่ลาลิก้ากำหนดไว้ครับ โจลาปอต้าประธานสโมสรถึงกับออกมาประกาศอย่างหนักแน่นว่าแม้เราจะตกลงสัญญากับ Messi ได้ แต่เราก็ไม่สามารถจดทะเบียนเขาเป็นนักเตะลาลิก้าได้วันนั้นบาร์เซโลนาไม่มีทางเลือกอื่นใดครับ นอกจากต้องปล่อยนักเตะที่เป็นหัวใจหลัก เป็นสัญลักษณ์ เป็นหัวโขนของทีมออกไป แต่วันนี้ผมจะชวนมาคิดในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ลองคิดเล่นๆว่าถ้าวันนั้นมันมีหนทางอื่น ถ้าบาร์เซโลนามีวิธีมหัศจรรย์บางอย่างเพื่อรักษา Messi ไว้ได้สถานการณ์ของสโมสรตอนนี้จะเป็นอย่างไร ขอบสนาม SPECIAL คลิปยาววันนี้เราจะพาไปสำรวจสมมติฐานว่าถ้าบาร์เซโลนายังมี Messi ในทีมต่อไปหลังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้บาร์ซ่าจะเป็นอย่างไรเรื่องที่สอง แท็กติกของทีมจะเปลี่ยนไปยังไงถ้า Messi ยังอยู่ และเรื่องที่สาม คือบาร์เซโลนาจะสามารถแข่งขันในระดับท็อปของลาลิก้าและยุโรปต่อไปได้หรือไม่ถ้า Messi ยังนำทัพอยู่ วันนี้เราจะพาไปวิเคราะห์ทุกแง่มุมในโลกคู่ขนานโลกที่ Messi ยังคงใส่เสื้อเบอร์สิบลงเล่นในคัมป์นูอยู่ก่อนนะครับนี่ไม่ใช่การมโนเรื่องราวโรแมนติกวงการฟุตบอลครับแต่มันคือการวิเคราะห์อย่างจริงจังถึงจุดเชื่อมต่อระหว่างความทะเยอทะยานความจริงทางการเงินและการเปลี่ยนแปลงในองค์กรของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั่นก็คือบาร์เซโลนาถ้าเราจะเข้าใจว่าบาร์เซโลนาจะสามารถเก็บ Messi ไว้จริงหรือไม่นะครับเราต้องมองลึกลงไปถึงวิกฤตทางการเงินของสโมสรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างละเอียดครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าตอนนั้นหนี้สินของบาร์เซโลนาครับพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านยูโรโดยมีหนี้ระยะสั้นที่ต้องจ่ายคืนภายในปีเดียวถึง เจ็ด ร้อยสามสิบ ล้านยูโร สโมสรวันนั้นต้องจ่ายหนี้เร่งด่วน สองร้อยหกสิบหก ล้านยูโร มีเงินหมุนเวียนติดลบถึง หกร้อยสอง ล้านยูโร ในภาคธุรกิจทั่วไปนี่คือภาวะล้มละลายทางเทคนิคไปแล้วครับ ที่แย่กว่านั้นคือตอนนั้นเนี่ยโครงสร้างค่าเหนื่อยสโมสรมันพังยับเยิน และหนึ่งในต้นทุนก้อนใหญ่ที่สุดของบาร์เซโลนานั่นคือค่าเหนื่อยของ Messi ครับ Messi เซ็นสัญญาของเขาในปี สองพันสิบเจ็ด มูลค่ารวมสัญญาฉบับนั้นคือ ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านยูโร เฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านครับ เมื่อรวมค่าเหนื่อยลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์โบนัสและค่าต่อสัญญาซึ่งแม้ว่า Messi ครับจะยอมโอเคลดค่าเหนื่อยลงมาครึ่งหนึ่งครับแต่ตัวเลขใหม่ก็ยังถือว่าสูงเกินเพดานค่าใช้จ่ายของลาลิก้าไปเยอะเพราะว่าเพดานค่าจ้างของบาร์ซ่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกลดลงจาก สามร้อยแปดสิบสอง ล้านยูโร เหลือเพียง เก้าสิบเจ็ด ล้านยูโร ซึ่งต่ำกว่าค่าเหนื่อย Messi คนเดียวซะอีก ดังนั้นถ้าหากวันนั้นบาร์เซโลนาเลือกจะเก็บ Messi นะครับสโมสรต้องหาเงินมาชดเชยช่องว่างนี้ให้ได้ และนั่นก็หมายถึงการลดนักเตะจำนวนมากออกจากทีม หากวันนั้นบาร์เซโลนาต้องการลงทะเบียน Messi ในขณะที่ยังปฏิบัติตามกฎของลาลิก้าครับวันนั้นบาร์ซ่าต้องจำเป็นลดค่าใช้จ่ายในบัญชีอย่างมหาศาลและวิธีที่เร็วที่สุดครับคือการขายนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงๆไปครับนั่นคืออองตวนกริสมันรวมไปถึงฟิลิเป้คูตินโญ่เจ้าของค่าตัวหนึ่งร้อยหกสิบล้านยูโรที่แทบจะไม่มีบทบาทในทีมและก็แฟรงกี้เดยองครับซึ่งภายหลังก็ตกเป็นข่าวย้ายทีมหลายรอบนอกจากการขายนักเตะครับบาร์ซ่ายังต้องลดค่าเหนื่อยของแข้งซีเนียร์หลายคนไม่ว่าจะเป็นเคราร์ดปีเก้ที่ตอนนี้ยังไม่เลิกเล่นตากิโอบูสเกตที่ยังอยู่กับทีมแล้วก็คอดี้อัลบ้าซึ่งเป็นแผนที่สโมสรพยายามดำเนินการแต่มันก็ไม่ทันเวลาครับที่ Messi ต้องต่อสัญญาใหม่คำถามก็คือเงินที่ Messi เขาสร้างได้นะครับมันคุ้มค่าที่จะเก็บไว้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้แฟนบอลหลายคนนะครับเชื่อว่า Messi สามารถสร้างรายได้กับสโมสรในระดับที่เพียงพอจะชดเชยค่าเหนื่อยของเขาซึ่งสิ่งนี้ก็มีความจริงอยู่บ้างครับการที่ Messi ย้ายออกตอนนั้นนะครับมูลค่าแบรนด์ของบาร์เซโลนาหายไปกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านยูโรตามรายงานของแบรนด์ไฟแนนซ์ยอดขายเสื้อของทีมลดลงไปทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากการไปของ Messi รวมไปถึงยอดขายตั๋วที่ลดลงครับสนามคัมป์นูมีแฟนบอลเข้าชมน้อยกว่าที่คาดการไว้หลังจากที่ Messi ย้ายออกไปนั่นแหละครับจึงเป็นความจริงที่ว่า Messi แม้จะดึงดูดรายได้มหาศาลให้กับบาร์เซโลนาแต่มันไม่ช่วยให้บาร์เซโลนาหลุดพ้นจากปัญหาการเงินที่ฝังรากลึกและหนึ่งในตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดในการเก็บ Messi ไว้นะครับคือการรับดีลลงทุนจาก ซี วี ซี ที่ลาลิก้าเสนอให้สโมสรจะได้เงิน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโรทันทีแต่ต้องแลกกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสโมสรเป็นเวลา ห้าสิบ ปี แน่นอนครับประธานลาปอต้าปฏิเสธข้อเสนอข้อนี้เพราะมองว่ามันคือการจำนองอนาคตสโมสรและยังต้องการให้บาร์เซโลนาครับเดินหน้าต่อกับโปรเจกต์ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกในโลกคู่ขนานที่เรากำลังพูดถึงบาร์เซโลนาอาจจะยอมรับดีลของ ซี วี ซี ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า Messi จะได้อยู่ต่อครับแต่ทว่าในระยะยาวบาร์เซโลนาจะเสียความเป็นอิสระทางการเงินไปอีกหลายทศวรรษเลยแม้ว่าการเก็บ Messi ไว้จะช่วยให้บาร์เซโลนายังคงเป็นแบรนด์ระดับโลกและดึงดูดรายได้มหาศาลครับแต่ปัญหาทางการเงินของสโมสรมันลึกเกินกว่าที่จะแก้ด้วยรายได้จากนักเตะอย่าง Messi คนเดียวนั่นก็หมายความว่าการที่ Messi ย้ายออกแม้มันจะดูเจ็บปวดครับแต่มันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สโมสรต้องเผชิญหน้ากับความจริงรวมไปถึงการปรับโครงสร้างใหม่และหากบาร์ซ่าเก็บเขาไว้ อาจทำให้ปัญหาการเงินถูกซ่อนไว้ใต้พรมเหมือนเดิมมันรอวันที่จะระเบิดออกมาในรูปแบบที่ส้นตีนกว่านี้อีกนะครับคำถามต่อมาก็คือแท็กติกของบาร์ซ่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้า Messi ยังอยู่ตอนนั้นเนี่ยโรนัลด์คูมันเข้ามาคุมทีมบาร์ซ่าในสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับเขามีแผนการที่ชัดเจนเกี่ยวกับการปรับแท็กติกทีมให้แตกต่างจากเดิมแม้กระทั่งในซีซั่นสุดท้ายที่มี Messi อยู่นะครับคูมันก็เริ่มทดลองระบบใหม่ๆโดยเฉพาะแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ถ้า Messi ยังอยู่กับทีมต่อหลังซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เส้นทางของบาร์ซ่าในเชิงแท็กติกอาจแตกต่างไปจากที่เห็นในปัจจุบันครับไม่ว่าจะเป็นภายใต้ยุคของคูมันหรือแม้แต่ยุคของชาบี้เอร์นันเดสที่เข้ามารับตำแหน่งต่อเพราะว่าตอนนั้นระหว่างที่ Messi ยังอยู่ในทีมครับคูมันก็พยายามจะสร้างระบบที่ให้ Messi เป็นอิสระที่สุดในการเล่นเกมรุกตามรายงานจากแคมป์ฝึกซ้อมครับคูมันจะมีแผนใช้ Messi เป็น false right winger ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งหมายความว่าแม้ Messi จะเริ่มเกมจากฝั่งขวาแต่เขามีอิสระเต็มที่ในการเคลื่อนที่เข้ากลางหรือถอยต่ำมาเพื่อคุมเกมในระบบนี้ครับคู่มิดฟิลด์ตัวรับหรือ double pivot ซึ่งน่าจะเป็นแฟรงกี้เดยองกับปานิชจะช่วยปิดเกมรับให้ Messi ไม่ต้องวิ่งมากเวลาไม่ได้ครองบอลคูมันต้องการใช้ตัวรุกฝั่งซ้ายอย่างเดมเบเล่และก็อันซูฟาติหรือตินเกาในบทบาทปีกที่ยืนกว้างกว่าเดิมแนวคิดนี้มีจุดแข็งครับนั่นคือการยังคงให้ Messi เป็นจุดศูนย์กลางของเกมรุกแต่มันก็ต้องแลกมากับความจริงที่ว่าเกมรับของทีมมันจะมีช่องโหว่ๆหน่อยๆเพราะว่า Messi เองนะครับจะไม่ได้ช่วยไล่บอลเหมือนนักเตะริมเส้นคนอื่นๆและชาบี้ล่ะจะใช้ Messi อย่างไรถ้าเขายังอยู่ชาบี้เข้ามารับตำแหน่งโค้ชบาร์เซโลนาโดยมีแผนการชัดเจนครับนั่นคือการนำสไตล์การเล่นแบบ passing game กลับมาชาบี้เป็นคนที่เชื่อใน position play มากครับซึ่งต้องใช้การเคลื่อนที่และการผ่านบอลที่แม่นยำเป็นหลักและการมี Messi ในทีมครับจะทำให้ชาบี้ต้องปรับระบบให้เข้ากับสไตล์ของเขาแน่ชาบี้อาจจะเลือกใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สาม สอง ห้า ในเกมรุกโดยมี Messi เป็นตัว playmaker ที่คอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังศูนย์หน้าโดยหนึ่งในแนวคิดที่อาจจะเป็นไปได้มากสุดครับนั่นคือการที่ชาบี้อาจใช้ Messi ในบทบาทที่คล้ายกับที่เขาเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินานั่นคือการปล่อยให้ Messi มีอิสระเต็มที่ในเกมรุกและก็ให้มิดฟิลด์ตัวรับอย่างเดยองครับมาทำหน้าที่เหมือนเดอปอลในทีมชาติอาร์เจนตินานั่นคือการคอยสนับสนุน support ปิดพื้นที่และก็ช่วยพาบอลขึ้นหน้าไปอีกหนึ่งแนวทางที่คุยกันไว้นะครับก็คือชาบี้อาจเลือกใช้แผน สี่ สี่ สอง Diamond ซึ่งนี่แหละครับเป็นแผนที่เคยมีข่าวว่าเขาคิดจะใช้ถ้า Messi ย้ายกลับมาในปี สองพันยี่สิบสาม Messi จะเล่นเป็นจอมทัพหมายเลขสิบ เดยองจะเป็นตัว holding midfield อาร์ บี เปดรีจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสองฝั่งส่วนกองหน้าครับอาจจะเป็นคู่ของพี่เลวานกับเดมเบเล่แต่แน่นอนครับว่าหาก Messi ยังอยู่มันก็จะไปสร้างผลกระทบต่อนักเตะดาวรุ่งนักเตะอย่างอันซูฟาตีกาบีเปดรีอาจจะไม่ได้รับโอกาสพัฒนาตัวเองเร็วเท่ากับที่เกิดขึ้นจริงในวันนี้ครับลองคิดภาพดู Messi ยังอยู่เปดรีก็อาจจะยังคงเป็นตัว support Messi มากกว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นจอมทัพครับ กาบี้ก็อาจจะไม่ได้ลงสนามเยอะเพราะพื้นที่ของเขาถูก Messi ยึดไปแล้ว และแน่นอนว่าน้องบ่าวอย่างลามินยามาลก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมาแจ้งเกิดอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ก็เป็นได้ โอเคครับ การมี Messi อยู่ในทีมทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นในระยะสั้นแต่ในระยะยาวอาจทำให้การเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของบาร์เซโลนาช้าลงไปกว่าเดิม และกับคำถามที่ว่าถ้า Messi ยังอยู่บาร์ซ่าจะยังครองลาลิก้าและยุโรปได้หรือไม่ เพื่อประเมินว่าถ้า Messi ยังอยู่บาร์ซ่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องมาดูผลงานของทีมเป็นอย่างไรหลังจากที่เขาออกไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ปีแรกซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง บาร์ซ่าที่ไม่มี Messi ลาลิก้าปีนั้นบาร์ซ่าจบซีซั่นด้วยอันดับ สอง ตามหลังเรอัลมาดริด สิบสาม คะแนน ซึ่งเป็นช่องว่างที่ใหญ่มากรวมไปถึงแชมเปี้ยนส์ลีกครับนี่หายนะเลยครับบาร์เซโลนาตกรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีปีนั้นบาร์ซ่าจบอันดับ สาม รองจากบาเยิร์นมิวนิกเบนฟิก้าซึ่งทำให้พวกเขาครับต้องลงไปเล่นในยูโรปาลีกเจอแมนยูกูจำได้ การขาด Messi ส่งผลกระทบชัดเจนต่อเกมรุกของทีมครับซีซั่นสุดท้ายของ Messi ในลาลิก้าเขายิงไป สามสิบ ประตูบวกกับ เก้า แอสซิสต์ซึ่งเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประตูทั้งหมดในของบาร์เซโลนาแน่นอนครับการไม่มี Messi ทำให้ทีมขาดอาวุธสำคัญ ยิ่งไปกว่านั้นครับบาร์ซ่าแพ้ในเกมที่ไม่ควรแพ้อย่างการเจอราโยบาเยกาโนก็แพ้เจอกาดิสก็แพ้เจอเบียร์เอลก็แพ้ซึ่งเกมเหล่านี้แหละครับคือประเภทของแมตช์ที่ Messi มักจะเป็นตัวตัดสินด้วยความมหัศจรรย์ของตัวเขา ปีนั้นถ้า Messi ยังอยู่บาร์เซโลนาก็อาจจะเก็บแต้มได้มากขึ้นในการเจอกับทีมเล็ก และอาจจะลดช่องว่างระหว่างพวกเขากับเรอัลมาดริดแชมเปี้ยนส์ลีกกับ Messi อาจจะช่วยทีมผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ครับเพราะว่าความสามารถของเขาสามารถเปลี่ยนเกมได้เสมอ แต่ถ้าว่าปีต่อมาครับปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ชาบี้เอร์นันเดสพาบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลาลิก้าได้สำเร็จโดยจบด้วยคะแนนที่ทิ้งห่างเรอัลมาดริดไป สิบ คะแนน แต่ถ้าว่าวันนั้น Messi ยังอยู่บาร์เซโลนาอาจจะได้แชมป์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วก็เป็นได้ ในเวทียุโรปบาร์เซโลนาเองก็ยังไม่สามารถกลับไปสู่การเป็นทีมเต็งแชมป์ได้ครับ หลังการที่ชาบี้เข้ามาครับบาร์เซโลนาตกรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล สอง ปีติดต่อกัน ถ้า Messi ยังอยู่ครับโอเคแหละ Messi อาจจะพาทีมผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้แต่การจะพาทีมไปไกลกว่านั้นคงเป็นเรื่องยาก เพราะว่าปัญหาใหญ่ของบาร์ซ่าในเวทียุโรปนั้นครับไม่ได้อยู่ที่ผู้เล่นเพียงอย่างเดียวแต่มันเกี่ยวกับโครงสร้างของทีมและแนวทางการเล่น และที่สำคัญคือบาร์เซโลนาไม่สามารถถลิงบัลลังก์แชมป์ ยู ซี แอล ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งตอนนั้น Messi ก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถการันตีได้เลยว่าหาก Messi ยังอยู่บาร์ซ่าในปีนั้น จะกลับมาคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้จริงหรือ สรุปแล้วพูดไปทุกประเด็นครับการที่ Messi ออกไปอาจเป็นความพ่ายแพ้ในระยะสั้น แต่มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในระยะยาว เพราะมันครับช่วยบาร์เซโลนาเร่งสร้างทีมใหม่ได้เร็วขึ้นครับ ย้อนกลับไป ห้า ปีที่แล้วครับโจนมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรคนเก่าเคยพูดว่าเราจะสร้างทีมใหม่ โดยมี Messi เป็นศูนย์กลาง ตอนนั้นครับนักเตะที่ถูกมองว่าเป็นแกนหลักในอนาคตมีหลายคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้เดยอง อันซูฟาตี เปดรี เดมเบเล่ และกริสมัน แต่ถ้าว่าปัญหาก็คือ Messi นี่เป็นนักเตะที่แบกทีมแทบจะทุกจังหวะของเกมเลยครับทำให้แผนการให้ดาวรุ่งมีบทบาทมากขึ้นเนี่ยอาจจะช้ากว่าที่ควรจะเป็นนักเตะหลายคนที่ถูกมองว่าเป็นอนาคตของบาร์ซ่าคงต้องอยู่ภายใต้เงาของ Messi ไปก่อน สรุปก็คือถ้า Messi ยังอยู่ต่อไปโอกาสที่แข้งดาวรุ่งเหล่านี้จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของทีมอาจจะต้อง stop ลงไปประมาณสองปี ส่วนเรื่องของปัญหาทางการเงินครับ การเก็บ Messi ไว้จะทำให้แผนสร้างทีมใหม่พังไหม ก็ต้องเล่าแบบนี้ก่อนครับ หลังจากที่ Messi ย้ายออกนะบาร์ซ่านี่มีความคล่องตัวทางการเงินมากขึ้นนะครับ สามารถดำเนินมาตรการคันโยกเศรษฐกิจหรือ Economic Lever ได้สำเร็จ ซึ่งตรงนี้ครับช่วยให้สโมสรมีเงินทุนหมุนเวียนพอที่จะเซ็นสัญญานักเตะอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มา เอาราฟินยามาจูกุนสเดมา หรือจะขยายบทบาทนักเตะเยาวชนเช่นกาบี้เปดรีและล่าสุดเลยครับน้องเมา ดังนั้นหมายความว่าถ้า Messi ยังอยู่ค่าเหนื่อยมหาศาลของเขาครับจะกินทรัพยากรของสโมสรมาก และมันอาจทำให้บาร์เซโลนาไม่สามารถเซ็นสัญญานักเตะใหม่ที่จำเป็นต่อแผนการสร้างทีมได้ ดังนั้นพูดตรงๆอีกครั้งครับในแง่ของโครงสร้างทีมการปล่อย Messi ออกไป แม้จะเจ็บปวดแต่มันช่วยให้บาร์ซ่าเร่งการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคใหม่ได้เร็วขึ้น อีกประเด็นที่ต้องพูดถึงก็คือการพัฒนาแข้งดาวรุ่งครับ Messi อาจจะช่วยหรืออาจจะขวางทางเป็นไปได้ทั้งสองแง่ ตั้งแต่ Messi จากไปครับผมบาร์ซ่าก็มีดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นเปดรีกาบี้เบลเดยามาลคูบาซี่กาซาโด และถ้า Messi ยังอยู่เปดรีและกาบี้อาจจะได้เรียนรู้ทักษะจาก Messi มากขึ้น ซึ่งแน่นอนแหละครับมันจะช่วยเร่งพัฒนาการของพวกเขา แต่ถ้าว่าลามินยามาลที่ประจำการอยู่ทางกราบขวาก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมาแบกทีมอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ หากพี่ Messi ยังอยู่ ดังนั้นการที่ Messi ย้ายออกไปก็ทำให้เปดรีและกาบี้ก็ต้องเติบโตเร็วขึ้น พวกเขาถูกบีบให้เป็นผู้นำของแดนกลาง ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งนี่แหละครับเป็นสิ่งที่อาจไม่เกิดขึ้นถ้า Messi ยังอยู่ มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับกับคำถามที่ว่าถ้า Messi ยังอยู่สรุปแล้วมันจะเป็นฝันที่สวยงามหรือเป็นฝันร้ายทางฟุตบอล เราได้สำรวจทุกมิติของสมมติฐานถ้า Messi ยังอยู่กับบาร์ซ่าตั้งแต่เรื่องการเงินแท็กติก ผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันและการสร้างทีมใหม่ไปเรียบร้อย สุดท้ายครับถ้าบาร์ซ่าหาวิธีเก็บ Messi ได้จริงๆ บาร์เซโลนาจะดีกว่าหรือแย่กว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ไอ้คำตอบของคำถามนี้ไม่ง่ายนะครับเพราะมันเป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างความสำเร็จระยะสั้นกับเสถียรภาพระยะยาวดังนั้นเรามาดูฝั่งของฝันที่สวยงามก่อนแล้วกันนะครับถ้า Messi ยังอยู่บาร์เซโลนายังคงเป็นทีมที่มีอาวุธเด็ดในเกมรุกแน่ครับเพราะเชื่อว่า Messi ยังคงเป็นตัวแบกและน่าจะทำให้ทีมไม่ต้องเผชิญหน้ากับความตกต่ำในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เคยผ่านมาบาร์ซ่าก็อาจจะไม่หลุดจากรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ถ้า Messi ยังอยู่แน่นอนครับเสน่ห์สโมสรและแบรนด์ระดับโลกยังคงอยู่ที่สโมสรบาร์เซโลนาเชื่อว่าการดิวสปอนเซอร์อาจได้มูลค่าสูงกว่าที่เกิดขึ้นจริงณวันนี้อีกสักเท่าเลยนะเนี่ยแต่ถ้าว่าฝั่งของฝันร้ายครับถ้า Messi ยังอยู่มันก็อาจจะเป็นปัญหาที่หนักกว่าเดิมเริ่มจากภาระค่าเหนื่อยเลยครับจะทำให้ทีมจมดิ่งแม้พี่แกจะลดค่าเหนื่อยลงมา ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่สโมสรเนี่ยนะครับก็ยังติดปัญหา Financial Fair Play ดังนั้นถ้าหากว่าจะเก็บ Messi ไว้ครับบาร์เซโลนาจะไม่สามารถเสริมทัพได้เหมือนในโลกความจริงที่พวกเขาซื้อเลวานซื้อราฟินยาซื้อกุนเด้เข้ามาการเปลี่ยนผ่านก็จะล่าช้าลงถ้า Messi ยังอยู่แผนของชาบี้อาจจะต้องถูกชะลอออกไปครับทีมจะยังคงพึ่งพาเขามากเกินไปและดาวรุ่งอาจจะไม่ได้รับบทบาทเร็วเท่าที่ควรดังนั้นพูดมาตั้งนานครับสิบห้านาทีก็คงสรุปได้ว่าการตัดสินใจปล่อย Messi ออกไปเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนาแต่ในระยะยาวมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับเพราะบางครั้งครับการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้ทีมสามารถเดินต่อไปได้และ Messi ก็ทำอย่างนั้นถูกแล้ว